หวยลาวงวดนี้ออกอะไร ตรวจหวยลาวงวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาดูกันนะครับว่าออกเลขไหนกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ หวยลาวงวดวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาเริ่มกันที่เลข ห้า ตัว สี่ หก แปด สี่ เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ สี่ หก แปด สี่ เก้า เลข สี่ ตัว หก แปด สี่ เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ หก แปด สี่ เก้า เลข สาม ตัวคือเลข แปด สี่ เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ แปด สี่ เก้า เลข สอง ตัวคือเลข สี่ เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ สี่ เก้า เลข หนึ่ง ตัวคือเลข เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ เก้า เลขล่างคือเลข สี่ หก ฟังอีกครั้งนะครับ สี่ หก มาทวนตรวจหวยลาวอีกรอบนะครับ เลข ห้า ตัวคือเลข สี่ หก แปด สี่ เก้า เลข สี่ ตัวคือเลข หก แปด สี่ เก้า เลข สาม ตัวคือเลข แปด สี่ เก้า เลข สอง ตัวคือเลข สี่ เก้า เลข หนึ่ง ตัวคือเลข เก้า เลขล่างคือเลข สี่ หก ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ